ແມ່ໂຊຄຳພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີໄມ້ກະທັນ ເປັນໄງພີ່ນ້ອງ ເຄີຍເຫັນບໍ່ງານຫຍັງນີ້ພີ່ນ້ອງ? ອັນນີ້ສິງໂຕເນາະ ລາຊະສີເຊີດສິງໂຕ ມີຫຼາຍຂະບວນແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າສຸດຍອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ. ໂອ້ຍ ປວດມືເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຫ່ຜ້າເຫຼືອງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? กี่รอบเลยแม่ กี่รอบครับ
รอบนู่นกว่าจะเสร็จ
สามรอบ
กว่าจะเสร็จทุ่มหนึ่ง นี่ยังไม่ถึงสี่แยก จปร. เลยลูก
ครับผม
ไปแทรกตรงไหน ไม่ต้องไปแทรกเขาหรอก เขาต่อคิวมา เขาต่อคิวมา ไม่ใช่ เราไป
ครับ
แม่อยากจะไปแม่ สุดท้าย แดดผ้าแล้ว ลูกไปจับผ้าเหลือง ไปจับ
ครับ
ไปจับผ้าเหลือง
จับผ้าเหลือง รถแห่ก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้อง จับไปเด้อครับพี่น้อง จับผ้าเหลือง
ไปแล้วไปแตะพร้อมกันนะ
แตะพร้อมกัน
แตะพร้อมกันแล้วไปยืนคู่กัน
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ จับผ้าเหลืองเลยพี่น้อง แม่ว่าแตะ แตะเนาะ แตะผ้าเหลือง แตะแล้วพี่น้อง
กราบทักทายสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับนะ หรือว่าต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขพี่น้องเนาะ เอา เปิดข้อหรือคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตู้คำกำลังจะไปแห่ขบวนพี่น้องเนาะ หรือว่าไปร่วมงานอยู่สนามหลวงพี่น้องเอ้ยเนาะ กับแม่ หรือว่ากับ FC ที่ติดตามตู้คำอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าอยากให้ถ่ายให้ FC ของตู้คำได้เห็นได้เบิ่งเนาะ ความเจริญความยิ่งใหญ่อีหยังสักอย่างพี่น้องเอ้ย ตู้คำก็บ่ฮู้ว่าเป็นงานอีหยังเนาะ แต่ว่าทีมงานตู้คำหรือว่าหมู่เพื่อนได้ไปก่อนแล้ว ตู้คำสิตามหลังไปนะครับนะ ฝากติดตามและกดเบิ่งโฆษณาให้นำพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ตู้คำสิเจอไผแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็บ่ให้มันเสียเวลาเนาะ ตอนนี้มันก็บ่าย 2 แล้ว สิบ่าย 3 แล้ว เพิ่นว่าขบวนตั้งนี่ประมาณบ่าย 3 เนาะ เริ่มเดินขบวนพี่น้อง เป็นจั่งใดตู้คำก็ยังบ่ฮู้เนาะว่างานอีหยัง แต่ตู้คำก็จะไปเบิ่งว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนาะ แม่เพิ่นอยากให้ไปแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็บ่ได้เจอกันตั้งแต่ติดตามกันพุ้นแหละพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ลุยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่เราได้ลงคลิปนั้นไปก็เรียบร้อยพี่น้อง แห่ขบวนบาดนี้เนาะ มาเบิ่งมาชมกัน นี่คือกลุ่มของคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะ ขบวนยิ่งใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มาร่วมงานกับคุณแม่เนาะ กำลังมา กำลังมา สวยงาม สวยงามพี่น้องครับ เป็นงานประจำปีแห่ผ้าเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ตู้คำก็มีโอกาสไปแห่นำพี่น้อง เห็นไหม เป็นขบวนพี่น้องเนาะ อันนี้ทีมงานคุณแม่เนาะ ทีมงานคุณแม่ตู้คำเนาะ มีไม้กันไว้ ขบวนแบบมีเสือเนาะพี่น้องเนาะ เสือ ออกมาทีละขบวน ใช่พี่น้อง กำลังออกมาเนาะ ขบวน หลายขบวนแฮงพี่น้อง อันนี้ขบวนเสือบ่นี่พี่น้อง นี่ขบวนเสือเนาะ นี่ขบวนหยังนี่พี่น้อง บาดนี้ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกคนช่างครับพี่น้องเนาะ เสื้อขาวทีมงานพ่อแม่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงพี่น้อง เคยเห็นบ่งานหยังนี่พี่น้อง อันนี้สิงโตเนาะ ราชสีห์เชิดสิงโต มีหลายขบวนแฮงพี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย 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 ควันพี่น้อง ควัน ควัน งานใหญ่แฮงพี่น้องเนาะ คือหลายขบวนมากเลยอะ ตอนนี้รถติดมากเลยครับ หลายแฮงพี่น้องเนาะ รถติดนะครับตอนนี้
พี่น้องเอ้ย มันคืองานอีหยังเนาะ ตู้คำกับบ่เคยเห็นเนาะ งานแบบใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า ยังจะมีอีกขบวนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวออกมาอีก เพราะว่าขบวนยังบ่จบเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขบวนออกมาอีกเนาะ ไปแล้วสามขบวน สี่ขบวนเนาะพี่น้องเนาะ ยิ่งใหญ่มากเลย ยังอีกขบวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังหลาย ยังหลาย โอ้ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง ไป สวัสดีคุณแม่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับ หมดหรือยังนี่ ยังเนาะ ครับ ห้าขบวน โอเคครับ เดี๋ยวจะมาเด้อพี่น้องเด้อ แม่อุ้มกระป๋องเบียร์ ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเด้อพี่น้องเด้อ พู้นเนาะ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากพี่น้อง ใหญ่มาก โอเคพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็มามุมนี้ พี่น้องเนาะ ขบวนแห่ เรียกว่าแห่เด้อพี่น้องเนาะ นี่ขบวน นี่พี่น้องขบวน อันนี้ทีมงานแม่ตู้คำเนาะพี่น้องเด้อเนาะ เพิ่นแห่ไปแล้วไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาอีกขบวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายขบวน ทั้งหมดมีอยู่ห้าขบวนพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง เต็มกันกระจายเลย เดี๋ยวออกมาอีก ออกมาอีกพี่น้องเอ้ย นี่หน้าวัดเด้อพี่น้องเด้อ แห่ออกมาจากวัดเนาะ นี่หน้าวัด
ລົດຕິດເນາະ ໄປແລ້ວສອງສາມຂະບວນ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປກັນແລ້ວຫຼາຍຂະບວນ ຂະບວນເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຂະບວນສິງ ຫຼືວ່າຂະບວນເສືອກໍໄປໝົດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ກຳລັງຈະອອກມານີ້ເປັນຂະບວນອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ກໍເບິ່ງຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະ. ອໍ ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງບາດນີ້ ມ່ວນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອອກມາເລີຍ. ຈະເປັນອີ່ຫຍັງກໍ ສິງໂຕຄືກັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າອັນໃດເນາະ? ເຊີນ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປແລ້ວເນາະ ດຽວອອກມາອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເສັ້ນໜ້າສະພານພະລາມ 8 ລົດອາດຊິຕິດແດ່ເດີ ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ລົດອາດຊິຕິດແດ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ທີມງານ ທີມງານແມ່ເນາະ ເພິ່ນເນາະ ພຸ້ນນະ ດູເບຍໃຫ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ທີມງານນີ້ກະຕຽມແຫ່ເນາະ ຕຽມແຫ່ ຈະມີລົດແຫ່ຕາມອອກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວເນາະ ຂັ້ນຕອນ ດຽວຍັງອີກ ຍັງອີກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກຫຼາຍເນາະ ລົງແປັບໜຶ່ງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ອອກມາອີກຂະບວນໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຂະບວນຢູ່ເສັ້ນສະພານພະລາມ 8 ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ອອກມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂະບວນນີ້ເນາະ. ເບິ່ງນຳກັນ ເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ອອກມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປກັບກ້ອງກັນເລີຍ ເຮົາຖ່າຍມຸມກວ້າງກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຂະບວນໃຫຍ່ອອກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ ມາເບິ່ງມາຊົມກັນ. ໂອ້ ຢາກນັ່ງລົດໄປນຳເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ.
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เรา
ขบวนสุดท้าย
ขบวนสุดท้าย เราต้องเดินตามเปล่าครับเนี่ย เราตามไปด้วยไหม
เราตามไป อ้อ
อ๋อ ขบวนสุดท้ายออกมาพี่น้องเนาะ เป็นขบวนของพระบรมราชินีเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ตรงเลย ออกมาเลย ตรงเลย ตรงเลย พี่น้อง พี่น้อง หัก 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 โอ้ย เนาะพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง เป็นงานอันที่ยิ่งใหญ่แฮงเลยพี่น้อง ตู้คำบ่มีพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันภาพบ่นิ่ง อันใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องเลยเนาะ พี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง โบกมือ โบกมือ พี่น้องนะ ขบวนสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อ เด้อ ได้พี่น้อง ขึ้นมาไปแล้วมัน งามพี่น้อง เป็นนางงามสวยมากเลยพี่น้อง เรียบร้อยดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องงามเองเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນງານປະຈຳປີ ງານຜ້າເຫຼືອງ ເຄີຍມາບອກໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. คนเยอะมากพี่น้อง คนเยอะมาก ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
เดี๋ยวไปทางโน้นไง ส่งไปทางโน้นก่อนลูก
ຝັ່ງนู้ນກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາໄປບໍ່ໄດ້ເດີ້ ມັນຕິດສະພານເນາະ. ອັນນີ້ເປັນສະພານຂາລົງພະລາມ 8 ພີ່ນ້ອງ. ເນາະ ດຽວຕາມກ້ອງ. ນີ້ອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຜ້າເຫຼືອງເດີ້ ເດີ. ຄັບ ໂອ້ຍ ໄມ່ ຜ້າເຫຼືອງກຳລັງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ປວດມືເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ຜ້າເຫຼືອງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? กี่รอบเนี่ยแม่ กี่รอบครับ
รอบนู่น กว่าจะเสร็จ
สามรอบ
กว่าจะเสร็จทุ่มหนึ่ง ยังไม่ถึงสี่แยก จปร. เลยลูก
ครับผม
ไม่แทรกตรงไหน ไม่หรอก ไปแทรกเขาหรอก เขาต่อคิวมา เขาต่อคิวมา ไม่ใช่ เราไป
ครับ
แม่อยากจะไปนี่ สุดท้าย แจกผ้าเด้อ
ครับ แจกผ้าเหลือง รถแห่ก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้อง จับเลยครับพี่น้อง จับผ้าเหลือง
ไปแล้วไปแตะพร้อมกันนะ
แตะพร้อมกัน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ จับผ้าเหลืองนะพี่น้อง แม่ว่าแตะ แตะเนาะ แตะผ้าเหลือง แม่นะพี่น้อง แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณยายเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ขบวนสุดท้ายเป็นขบวนแห่ผ้าเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตู้คำจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เป็นคลิปรถแห่บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงมันจะเป็นจังไดก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงบ่ดังบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งคนสนุกสนานกันเด้อพี่น้อง สาธุเนาะพี่น้องเนาะ เอา โอเคพี่น้อง ตู้คำก็ได้ขอตัวจบคลิปนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณหลายๆ โอเคพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ